ทำให้มีความสุขของคุณยายพามากินอ่ะ
อร่อยไหมลูก มองหน่อย ยิ้ม หันหน้ามาหน่อยยิ้มให้ด้วย
หนูหิวข้าวอ่ะ
<laughs> กินข้าวกินข้าวจ้า
ช้อนมันเล็กไปป่ะหมัก
อร่อยอร่อยนะคะ
ช้อนเนี่ย ต้มเส้นค่ะอร่อย
อันนี้ก็แซ่บเดี๋ยวไปตักเอามาอีก ผัดปลาเนาะแซ่บ
หนูก็กินอยู่คำ
ไข่กระทะนะคะ
นี่คือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ช่องยายแก้วพาม่วนเด้อ
จำให้ดูเลยนะคะ
จำเลยเหรอ <laughs> เด็กๆนี่ก็เป็นฝรั่งนะเขากินขนมปังค่ะ อาหารเช้าเนาะ
คนเยอะ
คนเยอะ
คนมาเที่ยวอีสานเยอะ
กินข้าวอิ่มแล้ว ก็ออกมาเล่นชิงช้า โอ้ยลมพัดก็อย่างนี้พี่น้อง หลานข่อยยังอยากมาเล่นอยู่ <laughs> ลองดูลมพัด ลมพัดลมพัดอ่ะขนาดพัดลมไม่ได้เปิดด้วยนะหมุนเลย ตรงนั้นคือห้องอาหารของโรงแรมเนาะ คุณยายก็มีโอกาสมากินข้าวอยู่โรงแรม
เหมือนกัน
สนุกไหม <laughs> สนุกสนุกที่ไหนหนาวจะตาย ลมพัดนู่นดู ใบไม้ปลิวเวิ้งเวิ้งอยู่หุ่น หนาวก็ได้จังวัน ว่าคักอยู่ เบิ่งท้องฟ้าเนาะ ท้องฟ้าท้องฟ้า นี่ยายหนาว
แดดออกมาเนี่ยเออเนาะมันจะหนาว
ไม่หนาวเลยเหรอ
ไม่หนาวไม่หนาวก็ยายตากแดดอยู่
โอ้ ย ยายตากแดดแต่ยายก็ยังหนาว
โอ๊ยตากแดดไม่หนาวแล้วตากแดดไม่
<laughs> ยายอยากเข้าแล้วเนี่ย
เข้าเลยเข้าเลย
พวกหนูจะเล่นอยู่นี่เหรอ
ใช่ นั่งดูพ่อเขาผัดไง
โอ้ย
ใช่หนูจะบอกหนูจะโทรไปหาด้วยลังเฟอร์
คุณน่ะ <laughs>
ถ่ายแม่ก็ได้ถ่ายสวย อ่ะแม่จะถ่ายคนเดียว
ถ่ายช่องยายแก้วพาม่วน
แม่จะถ่ายคนเดียว
สวยเนาะต้นอันนี้เนาะ
แม่อยู่ตรงกลางหรือยังเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อยู่ตรงกลางหรือยัง
สวยงามต้นอันนี้นะ
มันเห็นเสื้อยายไง เดี๋ยวก่อนแม่จะทำอย่างนี้ได้ไหม เดี๋ยวรองเท้าก่อน ไม่เห็นรองเท้านะ
ทำไมคะ ฟันจะออกเหรอ
มาแล้ว
มือกล้องตกสระเลย เอาฝั่งนี้
มา
สวยไหมคะ
<laughs>
พอ ถอยหลัง
ไปแล้ว
ตัวเองถอยหลัง ตัวเองถอยหลังถ้ายายเดินตัวเองถอยหลังมันหนาวมันเย็น ต้นอันนี้ถ้าปลูกได้ก็สวยแล้วนี่ ถ้าปลูกได้เป็นทิวแถวแบบนี้เนาะ มันเบิ่งแล้วมันก็จะงามเนาะพี่น้องเนาะต้องจะแก้ความม้วนกัน แต่เอามาปั่นเบิ่งคือปลูกคันถ้าผู้ใดปลูกไว้ได้นะ เอ็ดวงล้อมคือของข้าเจ้านี่เนาะมันสวย มันสวยดีเนาะพี่น้องเนาะ ไอเดียของข้าเจ้านะแต่หากว่าเอ็ดคือข้าเจ้าลองเบิ่ง ข้าเจ้าก็ก่อเอ็ดอันนี้เอาคือนี่ละอันนี้เอ็ดวงบ่อเนาะ ไม่ได้หาเอ็ดอันนั่นยะไปเลยเด้แต่ก็งามว่ะ โอ้ยท้องฟ้าขี้เมฆหลายแต่ว่าก็ยังลมเวิงเวิงอยู่นะพี่น้อง อากาศ ในจังหวัดบึงกาฬเป็นแนวนี้ว่าเถาะ ลมพัดเย็นจ้อยๆแต่ว่ามันมีแดดก็เลยมานั่งดินอยู่ ขอบสระว่ายน้ำเขาเจ้า เอาปั่นเบิ่ง เบิ่งฟ้าเบิ่งหมอกนำ ตื่นเช้ามาหันน้ำหมอกมันอยู่ในกระจกเนาะ โอ้รูปนี่เป๊ะเลยเด้ น้ำหมอก เขาเจ้าถักอันนี้ก็งามดีหวา เฮ็ดรูปหัวใจ ขึ้นไปนั่งถ่ายรูปเวลาเขาเจ้ามาว่ายน้ำอยู่นี่เนาะ น้ำมันก็ไหลจอกๆ ออกมา น้ำมันไหล ไหลออกมาแล้วก็ตีกลับเข้าไปคือเก่าหั้นล่ะว่า